วันนี้นะครับก็จะมารีวิวการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ขั้ว HIR นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนข้างซ้ายมาแล้วนะครับข้างหนึ่ง ตอนแรกซื้อมาก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะพอเปลี่ยนที่ร้านก็ พันกว่าเกือบ 2,000 ก็เป็นขั้ว HIR นะครับ สามารถถอดแล้วก็ถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ บอกว่าซื้อแล้วไม่มีขั้ว HIR2 ขายนะครับ ก็ใช้ ขั้ว HB4 นะครับ 9006 แล้วนะครับ แล้วอะไร แล้วก็แปลงนะครับ เขาก็ตัดนี่ เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่เขาตัดนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ จะเป็น ที่เขาตัดออกไป เพราะว่ามันไม่สามารถใส่ด้วยกันได้ ทีนี้ผมก็ซื้อมาเองนะครับ ราคาไม่ถึงพันละ ก็เป็นขั้ว HIR2 สามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงปลั๊ก ขั้นแรกนะครับ รถที่ผมเปลี่ยนเป็น วีออส นะครับ ปี 2013 เนาะ ถ้าไม่โฟกัสก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆโฟกัส ก็หมุนตัวนี้ออกนะครับ โคมไฟหน้านะครับ มันจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ นี่โปรเจคเตอร์จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้พอนั่นนะครับ เราก็หมุนทวนเข็มนะครับ นี่หลอดไฟเป็นแบบนี้ หลอดเก่าจะมีแบบเหมือนใบพัดนะครับ เขาบอกว่าดี ผมก็ลองเปลี่ยน ก็หมุนทวนเข็มแล้วก็ถอดออกเลย จะสังเกตว่ามันจะมี ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกกิฟธรรมดานะครับ ตัวล็อกกิฟธรรมดา เราก็ ปลดล็อกนะครับ มันจะเป็นเหมือนเขี้ยวหมู เนาะ สักครู่นะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับ มือเดียว ค่อนข้างที่จะล่าช้า นี่ครับ ผมก็ใช้นิ้วโป้ง ดันออกแล้วนะครับ ทีนี้ ก็เปลี่ยน ไฟ LED นะครับ มีขั้วบอก ขั้วบวก ขั้วลบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ ทุกท่านลองเปลี่ยนก็ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ ตัวกิฟล็อก เจอแบบนี้ ทีนี้เวลาที่ใส่นะครับ ก็ สีแดงน่าจะเป็นขั้วบวก สีดำน่าจะเป็นขั้วลบนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปเพราะว่า มันเป็นตัวกิฟล็อกธรรมดาเนาะ เดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวลองเปิดนะครับ เทสดู ทีนี้เปิดแล้วติดนะครับ ก็ ใส่เข้าไปเลย แล้วที่ใส่นะครับ มันจะมีสังเกตว่า มันจะมี เขี้ยวที่เป็นเขี้ยวใหญ่แล้วเขี้ยวเล็ก เพราะฉะนั้นเวลาที่ใส่นะครับ ให้ หาร่องใส่ให้เจอก่อน ลองหมุนมันจะมีอยู่3แง่งนะครับ ถ้ามันเข้าไปได้พอดีนะครับ มันก็ จะเข้าได้เลยนี่ ถ้าสังเกตก่อนนะ มันจะมีร่องที่เป็นด้านใหญ่นะครับ อยู่ด้านล่าง ผมก็เอาร่องใหญ่ใส่เข้าไป แล้วก็หมุน ตามเข็มนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูอีกรอบ นี่ ติดละทั้งสองข้างนะครับ สว่างใช้ได้นะครับ สำหรับใครที่ ต้องการที่จะเปลี่ยนหลอดไฟเอง ต้องการที่จะเป็นหลอดสีขาวโรงงาน ก็แนะนำเป็นหลอด LED นะครับ ความสว่างที่ 6,000K นะครับ 6,000 ลูเมน วันนี้ก็ สุดท้ายก็ใส่นะครับ ใส่ตัวล็อกเนี่ยคืนเหมือนเดิม ก็หมุนทวนเข็ม หมุนตามเข็มนะครับ ก็ จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ